ในจักรวาล Star Wars นั้นไลท์เซเบอร์แบบหนึ่งที่ถือว่ามีเอกลักษณ์มากเลยก็คือไลท์เซเบอร์ด้ามโค้งในแบบที่เคานต์ดูกูใช้นั่นเอง โดยในแง่ของงานดีไซน์นะครับ นอกจากไลท์เซเบอร์ทรงโค้งแบบนี้จะมีความสวยงามแล้วเนี่ย ในการต่อสู้จริงเนี่ยครับด้ามดาบทรงโค้งจะทำให้เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งในการจับด้ามได้ แล้วก็ทำให้ตัวองศาของดาบมีความหลากหลาย โดยเฉพาะถ้าแทงในลักษณะของเลเปียเนี่ยสามารถที่จะจับได้ถนัดมือเลยทีเดียว ดังนั้นเรียกว่านอกจากจะดีไซน์ออกมาได้สวยงามแล้วเนี่ย ในด้านการใช้ประโยชน์ตามในเรื่องนี้ก็สามารถใช้สอยได้ดีนะครับ ซึ่งก็นับว่าดาบเล่มนี้นี่เหมาะสมกับนักแสดงชั้นครูนะครับอย่างคุณคริสโตเฟอร์ลีที่รับบทเป็นเคานต์ดูกู ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการแสดงหนังฉากฟันดาบนะครับมาอย่างโชกโชนแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นนักกีฬาฟันดาบของโรงเรียนด้วย ดังนั้นเจ้าดาบทรงโค้งนี้ก็เลยเหมาะกับบุคลิกแล้วก็ประสบการณ์ของนักแสดงนะครับ บวกกับการที่ว่าตัวเคานต์ดูกูในเรื่องเนี่ยที่เขาใช้เลือกดาบทรงโค้ง เนื่องจากความสามารถในการพลิกแพลงแล้วก็เหมาะกับการต่อสู้กับผู้ใช้กระบี่แสงด้วยกันนั่นเอง ดังนั้นก็นับได้ว่าการออกแบบเจ้ากระบี่แสงด้ามโค้งนี้เป็นการออกแบบ prop นะครับที่แสดงให้เห็นถึงความเป็น Star Wars ดั้งเดิม ที่เน้นความสมจริงแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งาน ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ที่ต่างจากการนำเสนอของ Star Wars ยุคใหม่ในแบบของดิสนีย์ครับ